ต้องขอขอบคุณนะครับของ ทางพ่อแม่ของผมแล้วก็ของหน่อยนะครับ แล้วก็ อีกสองท่านที่ ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ให้ งานครั้งนี้ดำเนินการไปได้นะครับ ก็เนื่องจากผมสองคนเป็น ถ้าพูดง่าย ๆ ก็เป็นคนต่างถิ่นนะครับ แต่เลือกที่มาจัดงานตรงนี้เพราะ ด้วย ระยะทางกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็เลยเลือกมาจัดที่โคราชนะครับ ก็ได้ทั้งพระลักษณ์นะครับ แล้วก็พี่ศรีนี่ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง นะครับ แล้วก็ ดีใจนะครับ ดีใจที่งาน ได้จัดไปลุล่วงนะครับ เพราะ เจอปัญหามา เตรียมงานผมเตรียมงานกับหน่อยมาเกือบปีนะครับเกือบปีเกือบมาล่มกับ 2-3 วันนี่แหละนะครับ ลุ้นกว่า วันที่1กับวันที่16ว่าจะได้จัดหรือเปล่านะครับ ก็เตรียมงานกันมานานมากนะครับ ก็ พอได้จัดก็โล่งใจนะครับ ก็ ท้ายนะครับก็ขอขอบคุณทั้ง ช่างกิติเดชนะครับ แล้วก็ พี่วิโรจน์นะครับที่มาร่วมงานรวมถึงเชษฐ์แล้วก็หัวหน้างานทุกๆท่านของก็โต้เพื่อนร่วมงานทุกๆท่านนะครับ ของก็โต้นะครับ ที่มาช่วยทั้ง เรื่องช่วยแรงช่วย กำลังนะครับ ก็ขอขอบคุณ นะครับขอขอบคุณที่ให้งานนี้ดำเนินการไปได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอ อวยพรปีใหม่ ให้นิดหนึ่งนะครับ ก็ขอ ให้ เจริญเจริญรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนร่ำรวยร่ำรวยทุกคนขอบคุณครับ
อ้าวได้ฟังเจ้าบ่าวพูดแล้วปลื้มเนาะ อ้าวขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ รู้จักพูดนะคะมาจากไกลนะคะมาพบรักที่โคราช คนพูดนี่เขาจะเรียกป้าป้าเนาะแก่หรือยังคะยังไม่แก่เท่าไหร่เนาะเขาบอกป้านี่สงสัยจะ80แล้วนะคะอ๋อไม่ใช่นะคะก็ไม่เป็นไรพาลูกพาหลานเรียกนะคะค่ะวันนี้ก็อย่างที่เจ้าบ่าวพูดนะคะลุ้นยิ่งกว่ารางวัลที่1อีกนะคะโควิด -19 นะคะตอนนี้กระจายไปทั่วประเทศแล้วนะคะ คงกลับไปไม่มีใครได้กักตัวนะคะ14วันนะคะค่ะก็โทษเจ้าบ่าวเด้ออย่าโทษคนพูดค่ะได้ฟังเสียงของเจ้าบ่าวไปแล้วนะคะตอนนี้ก็อยากฟังเสียงของเจ้าสาวบ้างนะคะมีความรู้สึกยังไงในการจัดงานครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณแขกนะคะเอานิดนึงนะคะ
ก็ ขอขอบคุณแขกทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ทางพ่อแม่ญาติฝั่งทางพัทลุงพ่อแม่ญาติฝั่งทางอำนาจเจริญค่ะ แล้วก็ ทีมงาน พ่อโต้ทีมงานของบริษัทพีวิชั่นด้วยค่ะ ที่ตัวมาไม่ได้ก็มี ส่งกำลังทรัพย์มาทางออนไลน์ด้วย ก็แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้จริงๆก็เหมือนที่เจ้าบ่าวได้กล่าวไปก็คือเป็น ป้ารัตกับพี่ศรีค่ะ ที่เป็นตัว เป็นแรงหลักเลยค่ะในการจัดงานครั้งนี้ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะโอเค ได้ยินอุ้ยเจ้าสาวก็พูดเก่งเจ้าบ่าวก็พูดเก่งเนาะเป็นเซลล์พูดไม่เก่งก็ไม่รู้จะว่าไงเลยเนาะอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะสุดท้ายในนามของปรัตนะคะ มีส่วนในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน